ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆนะครับข้ามเพศพันล้านพิษ
คือผมอ่ะเคยอ่านข่าวแล้วก็เคยเห็นออกรายการมาเยอะมากก็ยังไม่คิดเลยว่าจริงๆวันหนึ่งเราจะได้มีสิทธิ์มาสัมภาษณ์เขา
คุณแม่รู้ป่าวว่าวันนี้อีพิษเรียกตัวเองว่าผมอะปกติไม่เคยเลยนะ
เหรอนี่
อันนี้อยู่กับพี่แอนนะครับพี่แอนจักรพงษ์นะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
วู้
ะโอ้ยตายตายนึกไม่ถึงเลยคือสองคนพิธีกรเพิ่งจะนอนออกจากเตียงมากัน
ครับ ไม่คือติดที่
ก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอสองคนที่เนี่ย
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นะ
เหรอ
อีโยมันชอบฝรั่ง
แค่ทุกเทปที่ผ่านมาชีจะชอบใส่เหมือนชุดนอนมาออกรายการ
เหรอ ปกติถ้าชุดนอนจะแซบต้องไม่ใส่เลยมันไม่ต้องมีผ้าห่มเพราะมันมีผู้ชายมาช่วย
เฮ้ย
เธอดูสิแม่ถึงมาเนี่ยคิดว่าจะเจอสายฝอเจอตีสองคนกลับดีกว่าไป
โอ้ยแม่พักก่อน <laughs> ใจเย็นตอนนี้สายฝอมันหายากแม่โควิดเอยอะไรเอยเขา
จะไปหายากอะไรอะ
เหรอครับ
ล็อกเอาไว้เธอแม่เป็นเจ้าของบริษัทแบบว่าไม่ได้แบบไปเดินตามท้องถนนแล้วก็แบบ pick up มาพวกฝรั่งข้างทางไม่เอานะลูกนะ
มึงฟังไว้มึงฟังไว้มึงฟังไว้
มึงแม่เขาอยู่ขั้นหมื่นกูอยู่ขั้นหนึ่งแม่มึง
ไม่แต่
เอาชอบสายฝอมกันเลยลูก
ผมชอบสายฝอแม่แต่ผม
จะขายแคนนิดนึงเหรอลูก
ขาดแคลนนิดนึงมากเลยแม่
ตกลงมีวัตถุประสงค์ไหมเนี่ยเชิญแม่มาเนี่ยฮะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้ผมไม่ยุ่งกับผู้ชายของแม่นะ
เอา
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอากัน
โอเคดีแล้วลูกไม่แบ่งสต็อกนะยะหล่อนหนูไปเดินแถวข้าวสารลูกนะเหมือนเดิมไปหมดแล้วยังอะแถวข้าวสารนะหมดแล้วยัง
เคยยัง
ข้าวสารหมดแล้วไม่เหลืออ๋อไม่หมายถึงว่าตอนนี้ฝรั่งมันหมดมันไม่มีไม่ได้ว่าผมกินหมดนะเอ้ย
หมดแล้วเหรอ คือจริงๆอะมันก็มีแต่ว่าของแม่เนี่ยคือมันจะเป็นแบบเกรดพรีเมียมตรงที่ว่าเราสั่งตรงมาจากเมืองนอก
อ๋อเรา import ของมาเนาะ
เรา import ของมาเราแบบว่าไม่ได้มาแบบเดินตามท้องตลาดแถวนี้
แล้วทุกวันนี้เราก็มาจ่าย tax เอา
อะไรอย่างนั้นไป
เลี้ยง ไปแล้วจ่าย
ก็ดูแลไป
เราเสียค่า tax อ่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้แม่มีออดิชั่น
คือยังไงพี่เคยได้ยินเรื่องนี้มามันคือยังไงครับ
ก็สี่คนน่ะ
คือแข่งกันสี่คนหรือว่า
ให้เขาแข่งกันสี่คนเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าใครเป็นแฟน
สี่คนนี้ แต่นี่เราโดย selection โดยเกิดจากเรา
เกิดจากเราก็หน้าตาหล่อดีทั้งสี่คนมาจากหลายหลายทุกมุมโลก
สี่คน ทำไมพี่แอนไม่พร้อมไปเลยสี่คน
มันก็สี่คนมันก็พร้อมกันคือมันครบพร้อมกันแต่จะเรียกทีละกี่คนมันก็แล้วแต่อารมณ์เว้ย
แต่
จริงเหรอ
เว้ยแล้วเขาได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่แอนไม่กลัวว่าแบบ gold digger เหรออยากจะได้เงินแม่
แล้วคิดว่าแม่มองไม่ออกอ่ะคือใครอยากจะมาหลอกแม่นะแม่หลอกกลับหมดนะไม่ต้องห่วงหรอก
อ่าโอเค
คือมันต้องมีเทคนิคขั้นสูงลูก
จะถือว่าแบบเป็นความรักไหม
แต่ทุกคนนะมันต้องมีหน้าที่เธอแล้วสักพักหนึ่งอะความรักมันจะเกิด
อืม
มาจากอะไรรู้ป่ะความรักเนี่ยคือจริงๆเกิดมาจากการที่คนสองคนอยู่กันแล้วต้องเจริญด้วยกันทั้งคู่ support กัน
อืม
แต่ของแม่เนี่ยก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยมี security ทุกคนเนี่ยไม่มีคำว่าต่ำกว่า8หลัก
โอเค
แต่คือต้องทำงานนะเพราะถ้าไม่ทำงานนี่คือถือว่าเป็นผู้ชายขายตัวนะ
อ่าโอเค
อืม
แต่มาทำงานนี่ก็คือว่าเราได้รู้จักนิสัยเพียงแต่ว่าคือการที่เราต้องการ
อืม
relationship มันหมายความว่าเราต้องรู้จักพวกเขาอย่างลึกซึ้ง
อืม
แล้วก็คือเข้ากับลูกเราได้เข้ากับตัวเราได้พี่เนี่ย40กว่าละ แล้วคือมาเป็นผู้หญิงเนี่ยเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วแม่มานั่งเสียเวลาแล้วนะ
อืม
พี่อยากรู้เลยแล้วอย่างเงี้ยแม่บอกว่าเขาอยู่กันไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเกิดความรักกันแปลว่าทุกคนมาจากศูนย์หรือว่าทุกคนมี
เขามีพื้นฐานสิคะ
พอมีอยู่แล้ว
บางคนก็เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
อืม
อ๋อโอเค
บางคนก็เป็นนายแบบ
อืม
แล้วเหรอครับ
คือจะบอกให้ฟังว่าเราต้องการ relationship
อืม
เราไม่ต้องการนอนไปเรื่อยๆคือส่วนใหญ่เนี่ยพวกแบบว่าน้องๆชะนีทั้งหลายเก้งกวางนะฟังปุ๊บวิแม่ได้แม่ได้แม่ได้ทำไมต้อง concentrate อย่างเดียวเว้ยอยู่บนเตียง
ว่าเรื่องเซ็กซ์อย่างเดียวใช่ไหมแม่คนแม่งชอบถาม
เมื่อมันคุยแค่เรื่องเช็คอย่างเดียวแล้วมันก็คือจะคิดสั้นมันก็จะคิดอยู่แค่เท่านั้นคือ
คนแม่งชอบถามเรื่อง
อืม
แม่เป็นนักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาจะมาเสียคือพอเวลาคบมาคนหนึ่งแล้วเนี่ยคือ5
อืม
ปี7 ปีผ่านไปปุ๊บพอเราใช้ไม่ได้ปุ๊บแม่จะ50แล้วตายพอดีเลย
อืม
อืม
ใช่ไหม
จริง
คือตอนนี้มันคือเป็นการออดิชั่นหมายความว่าเราก็บอกทุกคนนะว่าเราคบหาดูใจทุกคนแต่ท้ายที่สุดเหลือคบแค่คนเดียว
อืม แล้วที่เหลือก็คือแม่ก็คือจะปัดออกหมดเลย
อืม
เราก็คือต้องบอกว่าเขาก็ไปดี
หรือว่าจะจ้างเขาไว้ในทำงาน
เอาไม่เขาก็มีงานทุกคนต้องอยู่ดีทุกคนก็ต้องแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดี
อืม
ต่อให้ที่
ต่อกันแล้วก็คือจบ
จะไม่ได้จบกับเราแล้ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการ open relationship เอาอย่างนี้แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่กล้ามาพูดแม่แล้วว่าแม่คบทีเดียว4คนคือให้เห็นกันไปเลยชัดเจนอ่ะก็ยังดีกว่าบอกว่าเอ้ยไม่ได้คบกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเนี่ยข้างหลังก็เตียงโครมหักกันไปเรียบร้อย
อืม
คือฉันคุยชัดเจน
บอกกันตรงๆ
คือฉันเป็นคนที่ว่าเสียเวลาไม่ได้เพราะในชีวิตคือบอกว่าจิ๊กซอว์มาโดยตลอดต้องทำอะไรบ้างแล้วเรามีลูกแล้ว2คนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเติบโตขึ้นมา 5-6 ขวบนี่คือแม่ต้องจบได้แล้วแล้วคือแบบเป็นตัวเป็นตนแล้วคือ
ก็ต้องเห็นใครเป็นคนสักคนที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิต
ถูกต้องแล้วเราก็บอกว่าไม่อยากจะแต่งแล้วมานั่งหย่า
สมมุติผู้ชายสี่คนเนี่ยที่มาคบกับแม่เนี่ย consider ว่าเป็นชายแท้หรือเป็นเกย์
ทุกคนต้องเป็นชายแท้
หรือเป็น
แม่ไม่ชอบผู้ชายหล่อ
ก็คือ
ต้องโคตรหล่อเท่านั้นแล้วคือต้องเป็นสายฝอ
และเป็น ผู้ชายแท้
อืม
ถูกต้องต้องเป็นผู้ชายแท้เท่านั้นแม่ถึงบอกว่าถ้าแม่ไม่แปลงเพศนะแม่จะไม่มีแฟนเพราะว่าเราอ่ะคือเป็นทีคือเป็น
แปลว่า
trans เนี่ยหมายความว่าอะไรรู้ไหมเป็นผู้หญิงที่เกิดผิดร่างเฉย
อืม
ก็คือเป็นผู้หญิงแท้แหละ
อืม
ๆคือ trap in the wrong body เฉยๆตั้งแต่
อืม
โอเค
เด็กนะจนโตมานะแม่ไม่เคยมีแฟนเลยแม่บอกก่อน
จริงปะเนี่ยแม่
ไม่เคยเลยอ่ะ
เพราะว่าทำให้เราเสียเวลามากเราไปโฟกัสเรื่องความสำเร็จดีกว่าแล้วคือบอกว่าค่อยมากินฮอร์โมนเม็ดแรกตอนไปฝากสเปิร์มที่อเมริกาเสร็จเรียบร้อยเพราะเราไม่อยากให้สเปิร์ม
อืม
ตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่ครับ
เราอะ เขาเรียกว่า38ตอนนั้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็คือเป็นข้ามเพศพันล้านเรียบร้อยแล้วเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยเรียบร้อยถึงเอาสเปิร์มไปฝากแล้วคือเก็บเอาไว้อย่างดีไม่งั้นคือเราไม่สามารถมีลูกได้อย่างแข็งแรงแม่จะไม่ทำ
หู แปลว่าตั้งแต่ศูนย์เกิด
เพราะว่าถ้ากิน
แปลว่าตั้งแต่ 38ปีตั้งแต่เกิดเลยไม่เคยมีแฟนไม่เคยยุ่งอะไรกับเรื่อง
ไม่เคยกินฮอร์โมนเลยไม่เคยมีแฟนเลย คิดไปคิดกลับด้วยซ้ำไปว่าเดี๋ยวจะเป็นผู้ชายให้ได้เว้ยเพราะว่าทำไมที่บ้านเป็นลูกคนจีน
เออ เคยไหม
อืม
ก็เป็นตุ๊ดเป็นเกย์กินเป็นกระเทยเนี่ยคือมันไม่เจริญเรามาถูกด่าตั้งแต่เด็ก
อืม
แม่เป็น
มันไม่ได้
ตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
มันเป็นตั้งแต่เกิดคือตั้งแต่5 ขวบพอเราเริ่มรู้ความปุ๊บนะทำไมฉันมาอยู่ในร่างตรงนี้ทำไมฉันบอกว่ามี body มีอวัยวะเพศแบบนี้แล้วคือแบบไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซึ่งนี่ก็ชอบมาก
อืม เดี๋ยวก่อน
มันไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นตัวเองได้เลย
จะโอเพน ที่บ้านเขาว่าไง
ที่บ้านก็คือรู้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ก็มีความหวังกลับมาเถอะลูกมันเหมือนติดเหล้าติดบุหรี่นะมันก็คือสามารถกลับมาได้เนาะอย่างนี้มันกลับมาไม่ได้เพราะว่าคนเรามันเกิดผิดปกติเรื่องต้องบอกอย่างนี้ทิศ
แปลว่าต้องมีวัน ครับ
LGBT เนี่ยมันต่างกันคือมันเป็นรสนิยมทางเพศเขาเรียกว่าเป็น
อืม
sexual preference แต่ว่าพอเวลาเป็น T เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น physical disorder คือการเกิดผิดร่าง
อ่
อืม
ต้องบอกนะว่ามันคนละอย่างกันของแม่นี่คือการเกิดผิดร่างแต่พอเวลาเรามาเป็น
าโอเค
trans เนี่ยคือเราเข้าใจเลยว่าเราเป็นผู้หญิงแท้ที่เกิดผิดร่างแล้วเราชอบผู้ชายแท้ๆมีเกย์
เกย์ก็จะมาหาเราก็จะ
มาจีบ เราก็จะบอกว่าโทษทีเลยนะจริงๆไม่อยากทำให้ผิดหวังเพราะมันไปไม่รอดหรอกกินไม่ลงเลยพูดตรงๆ
แปลว่าตั้งแต่0 38แม่ตั้งแต่แม่เกิดมาก็ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเลย
ก็เป็น 40 year old virgin อะ
บ้า
จริงไม่บ้า
ฟังไว้โยฟังไว้ฟังไว้โยฟังไว้
ไม่บ้า
บ้า
โยฟังไว้
มันเรื่องจริงเฮ้ยสมบัติอันล้ำค่าเว้ยแต่ก็จะบอกให้ฟังว่าทำไมรู้ไหมทุกคนเน้นเรื่องกินซึ่งแม่ไม่ได้เน้น
แม่เน้นเรื่อง
แม่บอกเลย
เน้นความรักใช่ไหม
เน้นความรัก
เน้นความรักคนที่ก็เป็นข่าวอยู่เนี่ยคือทุกคนน่ะล้วนแล้วคือมีความรักมีความปรารถนาดีแต่แม่คือแบบเบรกเอียดเอาไว้ก่อนนะคือเราเป็นคนรอบคอบเพราะก็พูดกันตรงๆนะ
อืม
เงินเยอะ
อืม
ใครจะเดินเข้ามาปุ๊บแล้วมีลูกด้วย2คนคือแม่เลือกซีซัวไม่ได้แล้วแม่มีสิทธิ์เลือกเพราะเราเป็นมหาเศรษฐีนี่คือพูดแบบไม่ได้หมั่นไส้ถ้าอยากหมั่นไส้ก็เดินมาตบกันก็จะตบกลับ แล้วฉันตบกลับฉันเอารองเท้าจิมมี่ชูตบด้วยอย่าหลอนมีปัญหาอะไรไหม
ไม่ไม่
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเธอ
ไม่มีใครอยากตบแม่
ก็รวยไง
ฉันจะบอกให้เธอฟังมันเป็นเรื่องจริง
แม่หาจากไหนมาครับ
ก็อยู่ในอุตสาหกรรมนะคือชัดเจนอยู่แล้วว่ามันก็รู้จักคนเยอะเขาเรียกว่า High Fly Network
แล้วเราก็
ก็พูดกันตรงๆนะอย่างพี่หมีเนี่ยก็คือว่าไปประกวดนางงามจักรวาลคือเราก็ไป after party เราก็เห็นนะ
อ๋อแล้วก็
หล่อดีเอ๊ะเห็นแล้วเราชอบแล้วก็เลยติดต่อไปบอกว่าต้นสังกัดพอติดต่อแนะนำปุ๊บเนี่ยตอนนั้นนะคือไม่มีเวลาไปเลยนะอีกประมาณ
แต่เราก็ต้องดีลกับเขาก่อนว่าเราจะ
9 เดือนตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนเขาเรียบร้อยแล้วก็เลยไป drink กันถึงตี 4อีกสัปดาห์นึงก็คือตามมาอยู่เมืองไทย
คนนี้ที่ว่ามีน้องชายตามมาด้วยป่ะฮะ
น้องชายตามมาด้วยเพราะว่าแม่มองเห็นเองว่าเอ๊ะน้องชายเธอก็หล่อนี่อยู่ใน
แต่เรา
IG เอามาทำงานหน่อยสิงานอะไรนะก็มาเถอะ
แล้วเขาไม่หึงเหรอ
ก็ไม่ต้องคุยกันก็ต่อยกันไปเรียบร้อย
แม่ สวยมาก
แล้วจะทำยังไงอะแต่ว่าฉันจะเลือกใคร
เอานะ
อันนี้คือพี่น้อง
ก็คือเรื่องของฉัน
เออ
มาแย่งแม่เนี่ยเหรอ
ทุกอย่างเท่ากันหมดด้วย
ละครเลย
ทุกอย่างเท่ากันหมดทุกอย่างเท่ากันหมด
ทุกอย่างอ๋อก็หมายถึง
ดีจังเลยอ่ะ
สูงใช่ไหมแม่
หมายถึงว่าทุนแบบความรู้
อ่า
ไม่ต้องเลี้ยวมากก็รู้มึงคิดอะไร พอ
แล้วความรู้เขาเยอะมากไหมฮะเขาสูงมากไหม
ความรู้เขาเยอะลูก
เยอะ
เขาตีลังกาทำงานอะไรได้ต่างๆคือเขาพลิกแพลง
อ๋อเขา
เขาเป็นคนทำงานหนักเขาทำงานตอนกลางคืนดึกไหมฮะตลอดทั้งคืนป่ะฮะ
อ่ะเขาพลิกแพลง แม่เป็นคนกลับดึกอยู่แล้วลูกบางครั้งก็ถึงเช้า
ที่แม่มาวันนี้เหนื่อยๆนี่ก็ทำงานมาทั้งคืนป่ะฮะ
อ๋อ
วันนี้ก็มาแบบว่าเนี่ยนะเลทไป2 ชั่วโมงก็มันก็อย่างนั้น
อ๋อ อันนี้พี่อยากรู้แล้วแม่เป็นคนจีนมาก่อนใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นคนจีนเว้ย
ไม่ใช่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 ไม่
คือทำไมรู้ไหมเฮ้ยฉันเข้าใจละแม่ไปเกิดใหม่ที่เกาหลี
พื้นเพ Grand Opening ยังไงครับ ต้องบอกที่บ้านไหม เพราะว่าคนจีนเขาจะแบบ
อ๋อ
strict เรื่อง
แต่ว่าเขารับไม่ได้ก็คือคุณพ่อเนี่ยนะคือรับได้แต่ว่าพอเราคุณแม่รับไม่ได้แม่ออกจากบ้านเลย
ฮะพ่อรับ
จริงเหรอ
จริงส่วนใหญ่จะเป็นแม่แม่รับได้แล้วพ่อรับไม่ได้
คือคุณพ่อเนี่ยเป็นนักธุรกิจมีวิสัยทัศน์ก็เห็นแหละว่าเราทำงานมาหนักเนื้อสร้างตัวมานู่นนั่นนี่เขารู้หมดแหละพ่อแม่มีใครไม่รู้เพียงแต่ว่าไม่อยากพูดมากถูกป่ะแล้วก็มีความหวังลึกๆแล้ว
ช่วงมปลายป่ะครับช่วงมปลาย อืม เหมือนของมึง
อืม
ทำไมไม่มีแฟนสักทีเป็นตัวเป็นตนทำไมไม่พาสาวๆมาสักที
อืม
แม่ก็ต้องมีความรู้สึกรู้แหละพ่อก็ต้องยิ่งรู้ใหญ่จะไม่รู้ได้ยังไงพอเวลาเราพูดปุ๊บแม่ไม่เข้าใจเราก็ออกจากบ้านแล้วเราก็ไปพิสูจน์ตัวเอง
อืม
คือเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นู่นนั่นนี่เพื่อพิสูจน์ว่าการเป็นผู้หญิงข้ามเพศไม่ได้บ้าการเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะน้องๆลูกๆแม่ทุกคนนะหรือว่าพี่ๆหรือว่าป้าๆทั้งหลายที่เป็นก่อนแม่มาทุกคน
อืม
อืม
เลยเนี่ยนะทุกคนมันจะถูกตราหน้าหมดว่าเพี้ยนฉันจะพิสูจน์ตัวเองและให้ทุกคนได้ดูและรู้ว่าคุณนะเพี้ยนที่คิดว่าผู้หญิงข้ามเพศไม่ปกติเขาปกติอย่าหล่อนเพียงแต่ว่าเกิดผิดร่างเฉยๆการเกิดผิดร่างเนี่ยหลายๆครั้งเป็นเรื่องที่ดีต้องมองให้มันเป็น
คน ใช่
opportunity คือการมองต่างพอเวลาหดหูตัวเองอ่ะจงคิดว่าจริงๆอ่ะคือฟ้ากำหนดมาให้เราฉลาดขึ้น
ให้เราอยู่กับตัวเองให้เราอยู่กับตัวเองนานนานขึ้น
จะได้เห็นเหรียญหลายด้านถูกต้อง
อืม
คือเป็นคนที่บอกว่าถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กมันจะไม่สามารถที่จะไปเชิดหน้าชูตาหรือมีทางเลือกทางออกอะไรได้เลยก็เลยทำงานประสบความสำเร็จและร่ำรวยอยู่อย่างเดียวแล้วค่อยมาเป็นผู้หญิงเนี่ยไป Google ดูสิแต่ก่อนนะหน้าตาดูได้ที่ไหน
แม่โดนบูลลี่ยังไงบ้างครับ
ทำดีนะ เป็นเรื่องปกติจนชินชา มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคือทำไมรู้ไหมทนไม่ไหวตอนอยู่ม.2 โอ้แต่ก่อนเนี่ยคือใส่ผมน้ำมันอย่างเธอหันมาอีตุ๊ดน้ำมันคือทำไมรู้ไหมฉันตบลงไปนอนดิ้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 นอยู่ข้างล่างเลย จริงๆแล้วคือฉันยืนมึงมีอะไรกับกูอีกไหมแล้วเชื่อป่ะ
<laughs>
มันเงียบไปเลยทั้งแก๊งม.3 ม.4 ปุ๊บขึ้นมาเป็นกัปตันโรงเรียนโต้วาที
อ่า
คนยิ่งเงียบใหญ่เลยคือจับไมค์ไม่งั้นกูจับไมค์ด่าแม่งเลย
อืม
คือสุดท้ายมันต้อง overcome อะไรสักอย่างนะ
มันต้อง
ไม่
มัน
มีเขาเรียกว่าบารมี
เนาะ
คือต้องเรียน
ใช่
ถ้าไม่งั้นเราจะโดนกดตลอด
เก่งไม่อันดับ 1อันดับ2เขาเรียกว่าเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดันลูก
เป็นผลักดันใช่
อืม
พอม.5 ปุ๊บไปยื่นใบลาออกเลย
แล้วคุณแม่ก็ไปออสเตรเลียใช่ไหม
ไปเรียนออสเตรเลียเพราะว่าอยากจะได้ทำไมภาษาอังกฤษคือแม่จะบอกว่าการเกิดมาเนี่ยแล้วคือการเป็น
อืม
LGBT เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปละ
โอเค
หลายๆคนนะอาจจะบอกว่า disable อย่างอื่น
อืม
คืออาจจะพร่องอย่างอื่นเช่นหูอาจจะฟังไม่ดีพูดติดอ่างสายตาไม่เหมือนคนอื่นคิดอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่ามันด้อยค่ากับตัวเองทั้งๆที่บอกตัวเองก็เกิดมาปกติเอาพูดง่ายๆเลยนะคือรู้สึกว่าตัวเองล้ำค่าไม่พอ
โอเค อืมอืมอืม
ให้ดูตัวอย่างฉันแล้วก็
อืม
LGBT คนจงฟังแม่ว่าทำไมฟ้าน่ะสั่งให้คุณเข้มแข็งถึงเกิดมาเป็นเพศแบบนี้แต่คุณน่ะมองไม่เห็นเองว่าความล้ำค่ามันอยู่กับตัวคุณตั้งแต่เกิดถ้า
อืม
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 คุณผ่านพ้นจุดนี้ได้นะแม่จะบอกให้เธอฟังนะว่าเธอจะกลายเป็นแชมเปี้ยนในชีวิตของเธอไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
passion เธอมีนะเธอสามารถประสบความสำเร็จได้หมดเพราะสามารถ
ใช่
overcome yourself คือสามารถชนะตัวเองขึ้นมา แล้วมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วปลื้มในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าโลกของตัวเองนะ
ใช่
อันนั้นคือเขาเรียกว่าเป็น คือ narcissist นะคะแต่อันนี้คือมีความมั่นใจในตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแม่ถึงได้บอกกับทุกคนว่าจงวางแผนให้ดีกับตัวเอง แล้วทำให้คนอื่นเขาเห็นนะบอกว่า เอ้ย มันไม่ธรรมดาเว้ย
ใช่
วันนี้กล้าออกมา open yourself คือเขาเรียกว่า walk out from the closet แล้วพูดเลยว่าเราเป็น L เราเป็น G เราเป็น B เราเป็น trans เพียงแต่เรายังไม่มีเวลาไปแปลง
อันนี้คือ ยุคใหม่มากๆเลยนะที่แบบ
ปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเธอ
แต่บางคนแม่คือเราก็ไม่อาจจะไป force เขาให้แบบกูต้องประกาศว่ากูเป็นเกย์โว้ยแต่พร้อมเมื่อไหร่ควรบอกตอนนั้น
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเมื่อนั้นแต่
อืม
ใช่ไหมครับ
ว่าควรบอกเมื่อถึงเวลาสักทีควรพูด
แต่จุดที่มันยากที่สุดคือการที่เราจะพูดมาเพราะว่าเราอยู่ใน
แต่เชื่อไหมว่าเป็นจุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทันที
มีเกาะเยอะมาก ชีวิตเปลี่ยนใช่แม่
ชีวิตเปลี่ยนเลย
พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น
ใช่เพราะว่า
ชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วจะทำให้เรามีความสุขแต่ต้องรู้ limit รู้เขารู้เรานะลูก
คือจริงๆเปิดตัวปุ๊บมันจะเป็นการเปลี่ยนจุดยืนของชีวิตเรา
คือเหมือนมึงเลยอ่ะ
พอเปลี่ยนจุดยืนปุ๊บเอ้ยผมจะบอกว่าตั้งแต่ที่ผมแบบ
ภูมิใจในตัวเอง
come out ปุ๊บเนี่ย ชีวิตมีความสุขเยอะขึ้น
ใช่
จริงๆเรายอมรับตัวเองมาตลอดอยู่แล้วแต่พอเราได้บอกกับคนที่เราแคร์เราได้บอกกับพ่อแม่ปุ๊บเราไม่แคร์ความคิดเห็นคนอื่นละทีเนี้ย mindset มันเปลี่ยนมันมีความสุขขึ้น
ถูกอ่ะแล้วผัวหล่อไหมล่ะลูก
ตอนนี้ยังโสด
ได้อยู่แม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เหรอลูก หา relationship อย่าหา one night stand แยกระหว่างเซ็กกับความสัมพันธ์ให้เป็น
ฮึม
เข้าใจปะ
ฮึม
ถ้าแยกเป็นนะหล่อนจะอยู่เป็น
ผมถามหน่อยดีว่าตะกี้ผมสงสัยว่าแล้วแม่จะเลือก1ใน4คนนี้หรือว่าแม่จะเปิดออดิชั่น5 6 7 ไปเรื่อยๆก่อน
ถ้าคนมันตั้งใจอยากจะอยู่กับเรามันต้องสู้
อืม
มันต้องไม่เห็นเราเป็นของตาย
แล้วแม่มีกำหนดเวลาไว้ไหม
แล้วแม่มีกำหนดเวลาเพราะว่าถ้าแม่คิดว่าคนนี้ใช่คือขออนุญาตอีก3คนก่อนคือผู้ชายถ้าไม่แข่งกันไม่ได้และที่สำคัญคือเขารู้ไปเลยว่าเขามีคู่แข่งการได้มาซึ่งเราเนี่ยเขาต้องต่อสู้กัน
แม่คิดว่า
แบบมีค่า
เราจะได้เห็นชัดเจนเลยไงว่าเฮ้ยตกลงต้องการฉันจริงๆป่ะ
แต่มันไม่ใช่แค่เขากับแม่แม่มีลูกด้วยไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเอาเขามาลองอยู่กับลูกเรา
ใช่ถูกต้อง ทุกคนก็คือเรียกเขาว่าเป็น
ต้องมา
uncle หมดทุกคน
ต้องมาลองอยู่กับลูกว่า
ถูกต้อง
จอยกันได้ไหม
เราก็นั่นก็คือให้ทุกคนจอยหมด
คือถ้าลูก say no
เราก็จะเห็นได้ปฏิกิริยาว่าใช่หรือเปล่านู่นนั่นนี่เพราะถ้าจะมาอยู่กับแม่เอาเข้าตรงๆนะผู้ชายไม่ต้องทำงานทั้งชีวิตแล้วคือถ้าเขาไม่ฝ่าฟันตรงนี้ได้นะ
นะ เพื่อที่เขาได้มาเขาจะได้รู้เห็นค่าไง
เอ้ยแล้วถ้าตรงนี้ฝ่าฟันไม่ได้แล้วจะมาอยู่กับแม่ทำไมกว่าฉันจะทำมาได้ขนาดนี้เธอจะมาอยู่สวงสวรรค์กับฉันเธอก็ต้องต่อสู้ฉันดูและฉันไม่ได้ทำร้ายจิตใจใครเพราะฉันบอกกับทุกคนหมด
แล้ว
พอนี้เราโอเพน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแม่เห็นเลยว่าโอเพนเลยว่า 4คน
เราให้เกียรติเขา
ให้เกียรติเขาคือชัดเจนเขาก็ให้เกียรติเราเขาบอกฉันพร้อม
แต่ทีนี้มีคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศที่มาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่คนนั้นนะคบกันนานคือจะบอกให้ฟังว่าคนแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่มายมากเขาไม่สามารถที่จะมาทำงานอยู่ภายใต้เมียได้เขาพูดจาชัดเจนมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ลงตัวคุณสมบัติมันได้แต่ความเอื้ออำนวย
เวลาไม่ได้
การงาน
ชีวิตมันไม่ได้เขาก็ทิ้งชีวิตเขาไม่ได้เพราะเขาก็เป็น workaholic เหมือนกันแล้วคือเขาก็สามารถที่จะหาเลี้ยงลูกเมียได้บ้าง
อืม อืม
คือถึงแม้จะเลี้ยงเมียไม่ได้เพราะว่า นะ
แปลว่าตอน
แม่ก็หาปีหนึ่งตั้งกี่พันล้านเขาก็เงินก็ไม่ได้ว่าน้อยแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้ตอบ
แม่ อืม
อาจจะไม่พอ
โจทย์ความเป็นตัวเราไงว่าผู้ชายที่มาเนี่ยต้องมาเซิร์ฟเราแต่เขาก็ต้องการผู้หญิงที่ไปเซิร์ฟเขาความรักตรงจุดนี้แม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะรู้ว่า
อ่าใช่ มี leadership ทั้งคู่
ถ้าไม่เกิดขึ้นกับคนนี้เป็น best friend ซึ่งกันและกัน
อันนี้คือคนแรก
แล้วพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า3คนเขาไม่ดี3คนเขาก็ดีแซ่บทั้งนั้น
แล้วแบบนี้
คนที่ 2นี่ก็คือ
คนที่หนวดยาวๆอย่างนี้ป่ะ
ก็สั่งให้เขาไว้หนวดเองแม่ชอบกวาดหมดเกลี้ยงเลย มันก็ดีไงก็แม่ชอบแล้วทั้ง4คนนะไม่มีหนวดนะห้ามอยู่กับแม่นะแม่เป็นคนชอบคนมีหนวด
แม่ชอบมีหนวดใช่ไหม
จริงเพราะแม่มีความรู้สึกว่าแมนดี
ผมไม่ชอบฝรั่ง clean clean ผมชอบฝรั่งแบบ clean shave
ถ้าอย่างนั้นอยู่กับแม่ได้
ได้ไหมนะ
พอไม่แย่งกัน
เพราะแล้วก็แม่ชอบแบบ
<laughs> แต่
straight คือแบบว่าเป็นผู้ชายแท้
ไอ้นี่ก็ชอบผู้ชายแท้
อืม
ชอบผู้ชายแท้แล้วมันจะไปมีได้ยังไงล่ะ
เอ้ไม่รู้หรือว่ามึงชอบเกย์วะ
ก็ถึงไม่ค่อยมีไง
มันถึงไม่มีเป็นไปไม่ได
<laughs> ไม่เราชอบเกย์ที่ไม่ออกสาว
้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยออกสาวต้องพูดอย่างนั้นใช่เพราะถ้าเป็นผู้ชายแท้เขาจะมาเอาเราได้ยังไงแล้วแม่เนี่ยคือแต่ก่อนถึงไม่มีแฟนเพราะแม่ชอบผู้ชายแท้ถ้าไม่แปลงเพศเนี่ยสรีระแล้วไม่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะมาเอาเราทำไม
อืม ใช่ อืม ตลอดมาตั้งแต่ตอนที่แม่ไปอยู่ออสเตรเลียนู่นนี่นั่นกลับมาเมืองไทยแม่ไม่มีแบบ
มีคนมาจีบแต่เราไม่เอาเราไปเรียนหนังสือดีกว่าเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่อนาคตแม่เนี่ยเป็นคนมองการไกล
ไม่มีอารมณ์เลยใช่ไหม อืม
ถ้าไม่ใช่ปุ๊บแม่ตัดทิ้งทันทีนะคือรู้เลยว่าถ้าจะประสบความสำเร็จต้องมีบารมีต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามีความสำเร็จคือต้องได้เงินถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะมีความสุขหน้าที่มาก่อนสิทธิเถอะลูกคือทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวรางวัลชีวิตมันจะมา
อืม
ตอนเด็กๆแม่เคยอยากจีบผู้หญิงมาครับแล้ว
ไม่เคยเลย
เคยมีผู้หญิงมา
เล่นบาร์บี้เล่นมีแล้วก็จะบอกว่าเราเป็นเพื่อนสาวกันนะ
เคยมีผู้หญิงมา เพราะเราชัดอยู่แล้ว
เพราะเราชัดเจนมากเราเป็นเถ้าแก่ตั้งแต่เด็กคือทำงานเต็มที่เลยนะ
เก็บอย่างเดียวแทบจะไม่
อืม
เก็บอย่างเดียวแล้วเรียนจบเนี่ยรัฐศาสตร์ที่ออสเตรเลียเนี่ยภายใน2ปีแล้วได้เกียรตินิยมด้วย
ได้ใช้เลย แต่ว่าแม่ก็แทบจะไม่ใช้เงินเลยถูกไหม
อืม
ไม่ได้ใช้เลย
ของชิ้นใหญ่ชิ้นแรกที่ซื้อคืออะไรมา
อืม
คือรถหลังจากที่เราเนี่ยเก็บเงินจากเด็กปั๊มน้ำมันแล้วรถเป็นรถมือสองไม่แต่งตัวอะไรด้วยแล้วก็คือแบบไม่บ้าแบรนด์ด้วยเพราะทำไมรู้ไหมมันจะทำให้เราโง่ขึ้นเรื่อยๆแบรนด์เนมเนี่ยแม่เพิ่งจะมาเริ่มมีตอนอายุแบบว่า30กว่าๆนะ
อืม
แล้วคราวนี้คือกวาดเก็บทั้งร้านเลย
ไปขอพ่อขอแม่อยู่เนาะ
อืม
โอ๊ยขอพ่อขอแม่ก็ไม่ต้องแล้วก็ไปเช่ากระเป๋าเพื่อให้ตัวเองดูดีทำไปทำไมลูกไอ้จิ้งหรีดทั้งหลาย
เด็กเด็กสมัยเนี้ย เนาะ
เสียเวลาให้เก็บตังค์เถอะลูก
อืม
ได้
มันคือการต่อจิ๊กซอว์ของชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ฟังมาทั้งหมดนะแม่อยากให้ทุกคนนะเลิกคิดเรื่องบนเตียงแล้วก็เลิกคิดว่าริษยาคนนั้นได้กินคนนี้
โยอยากจะถามคือประเทศไทยมันก็ยังแต่งงานไม่ได้แต่โยอะอยากรู้เกี่ยวกับความเห็นของแม่ในเรื่องการแต่งงานของเพศเดียวกัน
มันควรต้องทำได้แล้ว
ว่า มันควรต้องมีใช่ไหมนั่นน่ะดิมันผิดตรงไหนแต่มันไม่ออกมาสักทีกฎหมายตรงเนี้ยซึ่งเอาจริงๆผมก็อยากให้มันมีแต่มันยังไม่มีสักที
มันผิดตรงไหน มันผิดตรงไหนไงไม่มีอะไรเลยแล้วคือจริงๆแล้วคนแปลงเพศเสร็จแล้วต้องเป็นนางสาวได้แล้วแต่ของเก่าสามารถ
อืม
track back ได้นะว่าเป็นเด็กชายเป็นนายมาก่อน
อืม
ห้ามหลอกห้ามโกงตรงนี้
อืมจริงต้องมีสติ
อ่ะเดี๋ยว ถามสุดท้ายดีกว่าอยากรู้ 5 years plan ของแม่มี plan อะไรบ้าง
ก็มีผัวเป็นตัวเป็นตนสักทีเลือกคนเดียวชัดเจน
แล้วลูกลูกล่ะครับลูก
แล้วเรื่องลูกอะคุณแม่
ลูกยังไง
เรื่องลูกก็ดีนี่เขาก็เติบโตขึ้นมาเขาก็ฉลาดดีอ่ะ
ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับตอนนี้กี่ขวบแล้ว
คนหนึ่งขวบครึ่งจ้ะอีกคนหนึ่งขวบหนึ่ง
โอ้แต่วัยนี้คือโคตรน่ารักเลยนะ
น่ารัก
มันต้องแบบ
คุณแม่กลัวไหมฮะว่าโตขึ้นแม่กลัวว่าลูกจะแบบว่าเอ๊ะอ่ะคุณแม่เราเมื่อก่อนเป็นผู้ชาย ตอนนี้เป็น transgender แล้วทำไมมีเราแม่ต้องเล่าเรื่องแม่ต้อง prepare ยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการตอบเด็กกลัวไหมว่าเขาโตขึ้นมาเขาจะ anti เราหรือเปล่า
ถ้ากลัวแล้วจะมีเหรอ
นั่นน่ะสิผมว่าก็ไม่กลัว
ทำไมกลัวฉันกลัวอะไรเรื่องนี้เรื่องจิ๊บจ้อ
จริงว่าโล กภายภาคหน้ารู้ว่าโลกภายภาคหน้ามันชิลมาก
มันขึ้นอยู่กับว่าเธอคิดยังไงและเธอสอนลูกเป็นปะเธอมันอยู่ที่คนเลี้ยงมันอยู่ที่ตัวเราเขาต้องภูมิใจด้วยซ้ำไปว่าเขามีแม่เนี่ยซึ่ง unique ไม่เคยมีอย่างเงี้ยบนโลกแม่น่าจะเป็นคนแรกของเอเชียหรือของโลกด้วยซ้ำไปที่ไปเก็บเชื้อก่อนแปลงเพศเขาต้องภูมิใจด้วยซ้ำไปว่า unique มากแม่ของฉันแล้ว proud มากมีแม่คนคนนี้ซึ่งแข็งแกร่งกว่าจะได้หนูสองคนขึ้นมา
เป็นใครก็พาว
มันเป็นการฟันฝ่าชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินที่สำคัญคือทำให้คนเนี่ยทุกๆคนยอมรับในผู้หญิงข้ามเพศได้อย่างสง่างามและต่อไปอาจจะเป็นผู้นำของประเทศได้
อืม
เขาต้องภูมิใจอย่างนี้เพื่อนถ้าไปบูลลี่มาใช่ไหมตบกลับเลยลูกจบแล้วคือเราต้องสอนความไม่เจริญของมันว่าถ้ายังคิดล้าหลังเป็นไดโนเสาร์อยู่ใช่ไหมยังเป็น walking dinosaur ก็โดนสักป้าบหนึ่งมันจะได้รู้
จริง
มันจะได้เกิดมาเป็นคนเราเคยเจอบูลลี่มาที่จะบอกให้เธอฟังว่าการถูกบูลลี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติแต่การผิดปกติคืออะไรรู้ไหมพิษ
การไป
คือการที่เธอไม่สู้กลับในชีวิตคนมีใครบ้างเคยไม่เคยถูกดูถูก
ร้อนๆ อืม
มีใครบ้างไม่เคยถูกล้อเล่นแล้วเกินเส้นโดนก็โดนสิวะแล้วเป็นไงเป็นการเอามาเลยมาเจอสิเป็นไงเราต้องด่าครับ
ถูกล้อเลียน
อืมอืม
ไอ้ประเภทแบบเธอทำกับฉันทำไมฉันจิตตก
บูลลี่กัน
โอ๊ยจะจิตตกพามาให้เธอเอารองเท้าฟาดหัวแม่งเลยจบ
ได้
นางเอกสมัยนี้นะรองเท้าตบลูกไม่พอใจด่ากลับลูกเชื่อแม่ลูก
อ่ะ
แซ่บมากแม่
มึงคุยกับแฟนแม่ซะหน่อยไหมถามนิดหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าทำไมรู้ไหมถ้าผัวแม่มานั่งตรงนี้นะลูกนะ ห้ามนั่งข้างมึงนะปะมาได้ละ ถามได้ถามได้เลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
อ่ะอันนี้คือคนที่เท่าไหร่นะฮะไหร่นะครับ
เอาให้มันคนที่สี่ไม่รู้เหมือนกันจะนับยังไงดี but he's always number one.
Always number one.
Yes, he said he likes you.
รู้
Did I say that ยังไม่ได้ say เลยแม่
Yes.
So how long have you guys
ผ่านมาหมดแล้ว
been knowing
ฮะ
each other?
We know each other since 4 or 4.5 months. Really?
Yeah, 5 months แต่ไปไกลมากแล้วตั้งแต่ผ่ามาแม่เลยใช้คุ้มเลย
Yeah.
<laughs>
หมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะมาเก็บตังค์แพทย์เพิ่ม
Where are you from?
I'm from Turkey, but
I'm from
He's a footballer and his name is Captain because he's a captain of the team.
yeah. No.
Yes.
Hi guys.
แม่เล่าให้ฟังสั้นๆเลยคือเขาถูกสไลด์ในสนามเหมือนไมเคิลโอเว่นน่ะก็คือเล่นไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
You got injured?
ก็เลยกลายเป็นว่า
Sorry?
You got injured?
มาเรียนหนังสือที่เมืองไทยซะเลย
Yeah,
Second passion is being chef.
I did.
Where did you study?
เนาะเดี๋ยวก่อนนะ
I started from Le Cordon Bleu.
Cordon Bleu
อ่าฮะ
Here? Here?
ดุสิต
Yeah, in Thailand 4 years ago.
Here? In Thailand?
คือได้ปริญญาตรีเป็นรัฐศาสตร์
ปริญญาตรี
แล้วก็เป็นนักฟุตบอล
อือฮึ
เป็นกัปตันทีม passion อีกอันหนึ่งคือทำอาหารก็เลยมาเรียน Cordon Bleu โปรไฟล์เลิศไหมครอบครัวจากตุรกี
แล้ว
move to Melbourne นี่บ้านเขามีตังค์นะ
อืมแล้วคุณแม่เจอเขาที่ไหนอะฮะ
เขาก็เดินมาพรหมลิขิตอะนะ
เอาดีๆคุณแม่เอา ดี
Where did you
แบบพูดแบบเป็น
ๆ
guys meet?
นางเอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนั้นเป็นพระเอก
Where did you guys meet?
instinct
You know you're in the competition,
I'm always. Uh-huh. Oh, really?
you know?
And how
เขาไม่สนอย่า
I didn't know, by the way. I don't know am I in the competition or not, but I'll just tell it truthfully what is in the facts.
Before that.
She's so gorgeous, amazing lady, and she made everything easy for me.
เขาชมแม่สวย
Okay.
And it's not about who is she.
Yeah.
It's about who is real she.
She is
อ่าฮะ
the inside. ใครจีบใครก่อน
จะเหลือเหรอ
เหลือ
เขาแหละ
ก็ไม่รู้อะนะมันก็ประมาณอย่างนั้นนะ
ตกลง จะเหลือเนี่ยคือจะเหลือแบบไหนแม่
ปกติแม่จีบผู้ชายก่อนเสมอใครมันจะกล้าจีบแม่ถามตรงๆไม่แต่ว่าเขาอะจริงๆมีใจเพราะว่าเขาถามกันตรงๆเลยนะคือพอ
บ้า
เวลาถ่ายรายการด้วยกันเสร็จนะก่อนจะกลับก็แลกไลน์
We just met
อันนี้บังเอิญไหมคุณแม่บังเอิญที่เขาเป็นพระเอกหรือว่าแม่เป็นคนเลือกเขาให้มาเป็นพระเอก
ไม่บังเอิญแม่ชอบแม่ชอบแต่ถ้าเขาไม่เล่นด้วยคือแม่เลิกแต่พอเวลาแบบว่าถ่ายเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนี่คือเขาเป็นคนเดินมาเองเขาเป็นคน
บังเอิญ
take care คนเก่งมากนะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนคิดอย่างรอบคอบ
โอ้ซึ่งหายากมาก ในฝรั่งนะ
very good manner very good gentleman แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ text แม่กลับมา
อืม
ก็บอกว่าถ้ามีเวลาก็น่าจะมา catch up กันนะนู่นนั่นนี่ใช่ป่ะ
นะ
เรา
อ้าว
ก็บอกว่าเราไม่ค่อยว่างอะนะแต่ว่าวันเสาร์นี้เลยก็ได้ ก็บอกว่าแค่ coffee กันนะไปปุ๊บ coffee ปุ๊บก็เท่านั้นแหละคนมากันเต็มไปหมดเลยวันนั้นนะไป4ที่ถึงจะได้นั่งกินแล้วก็เลยกลายเป็นว่าต่อไปนี้เนี่ยคือเจอกันที่บ้านอย่างเดียวไม่ไปข้างนอกแล้ว
ชีวิตแม่นี่ก็
ทุกคน
แอบแซบและแอบเหนื่อยเหมือนกันนะ
แม่ครับ
แอบแซบและแอบเหนื่อย
ทุกคนวัยพอๆกันนะครับ
วัยพอๆกัน25 26หมดเลยคนสุดท้ายคนที่3เนี่ยคือ23สูงสุด
ทำไมมันค่อยๆลงไปเรื่อยๆวะ
มันค่อยๆนั่นแหละ
แต่ที่มันจะแบบคน
ทำให้แม่บอกว่าเป็นอมตะ
ค่อยๆขึ้น
อันนี้คือความลับของแม่ที่ความสวยของแม่
ปีนี้แม่เท่าไหร่แล้วครับโทษครับแม่
แม่ 12แม่ก็ยังไม่ได้แก่มากแต่ก็เป็นแม่คนสองคน
โอเค
นะ
ก็คือถึงวัยควรแบบมีครอบครัวได้แบบ
ลูกๆ
fully ทุกอย่างครบ
ทุกอย่างมันไม่ควรเกิน45มันควรต้องจบคือแม่ไม่เสียเวลากับไอ้เรื่องจุกกระลุกกุกจุกอะไรจิกพวกนี้ไม่เอา
คือแม่ก็ยัง
ถึงเวลาปุ๊บตอนนี้คือ
consider ว่าความรักเป็นเรื่องเล็กอยู่
ถูกต้องกลายเป็นสิทธิของเราละเพราะเราทำหน้าที่มาหมดแล้วไงหน้าที่ของแม่
ผมว่า ใช่
ทำไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นรางวัลของชีวิตมาละ
อันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากสำหรับแม่เลยนะ
ทุกคนต้องคิดอย่างนี้ LGBT ทุกคนคือต้องคิดอย่าเพิ่งเอารางวัลของชีวิตไปทำงานก่อนลูก
จากแม่ ว่า ใช่ หลายๆคนเอาความรักมาเป็นที่หนึ่งว่าเพราะความรักฉันไม่อยากทำงานฉันจะเอาความรักก่อน
คือมัน สเวได้เรื่องเซ็กส์ง่ายอ่ะสุดท้ายแม่ทุกวันนี้แม่ยังไปทำงานอยู่เรื่อยๆทุกวันหรือว่าตอนนี้ปล่อยหรือปล่อยแล้ว
ทุกวัน ชอบทำงาน
คือต่อ ให้
Every day is my holiday you have to live based on your passion แล้วแม่จะบอกให้เธอฟังนะหยุดนะแล้วไม่มีอะไรทำนะมีแต่คนหน่อมแนมก็คิดกันอย่างนั้น
แต่ บางคนบอกรู้สึกว่ารวยรวยแล้ว
มหาเศรษฐีโลกทุกคนเธอไปถามดูมันก็เห็นนั่งทำงานอยู่ใน10อันดับของโลกอะถ้าเธออยากเป็นคนรวยนะเธอใช้คำว่าอยากไม่ได้มันต้องเกิดมาจาก
ก็คลอง
inner ต้อง born to be คนรวยทุกคนมหาเศรษฐีไม่ว่าจะเป็นไทยเทศทั่วโลกคือเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งมี DNA ที่เป็น workaholic หน่อมแนมทั้งนั้นโอ้ยมีเงินเยอะแยะแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ใช้ไป
สบายแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยเธอมันไม่สบายหรอกค่าของเงินมันหมดไปเรื่อยๆ
มันหมดมันหมด
อืม
อ่ะสุดท้ายแม่ฝากแม่มี product อะไรบ้าง
ตอนนี้ล่ะถ้าอยากผิวสวยกินซีเทรีย
ในเครือ
ถ้าอยากผอมกินโอลิกไฟเบอร์
โอเค
นะคะ ถ้าอยากผมดกดำก็ไปใช้แฮร์นาว
Hair
ถ้าอยากตัวหอมเหลือเกินทั้งตัวใช้อินสติ้ง
ให้ทำเยอะเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือ5 product แล้วใช่ไหมครับ
โอ้ตอนจริงๆนะปีนี้เนี่ยมีประมาณ 20 กว่า Product ออกมาเยอะแยะมากมายเหลือเกิน เดี๋ยวก็ดูกันได้ใน JKN Shopping ทั้งใน IG ทั้งใน Facebook นะคะ
โอเค
เข้าไปดูได้
อ่ะ
อืมครับ
วันนี้คุยเยอะมาก
ขอบคุณ
ไป
ถ้าอยากจะรู้ข้อคิดอะไรไปดูเอาในเทปนี้แล้วกัน
มาก
มันแยกไม่ออกเพราะมันเยอะมาก
มีข้อคิดหลายอย่างมาก
มันเยอะมากมันเยอะมากจนแบบไม่รู้จะสรุปยังไงแล้วเนี่ย
แต่ก็คือ ที่ได้เลยจริงๆคือมีสติเข้าไว้แล้วก็เรื่องอะไรที่ต้องมาก่อนในชีวิตเนี่ยจัดเรียงให้ถูกเรื่องความรักเนี่ย
อย่าลุกดาวตัวเองเรื่องที่ตัวเองเป็น LGBT อะไรเออมึงให้เขาไปดูเอง
ใช่ เยอะมาก คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้หลายอย่าง
โอเคขอบคุณแม่มาก
แล้วหล่อนก็คงได้อีกข้อหนึ่งสิผู้ชายตุรกีหล่อน่ากินไปเถอะไปจบไปสวัสดีค่ะแม่
ไป ขอบคุณครับ thank you man
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much.
Nice to meet you.
แล้วรถแม่นะเอาเข้าจริงๆเนี่ยคือมันมี40กว่าคันคนขับรถ15คนลูกของแม่ก็มี
สองคัน
รถประจำตัวคุณแม่ก็มีรถประจำตัวน้องสาวก็มีรถประจำตัวแม่เองก็มีประมาณ
อ่า
3-4 คัน
อือฮึ
ส่วนรถสปอร์ตคือให้สามีแล้วก็คือว่าขับไปเที่ยวกันบางครั้งแต่เขาต้องมี driving license ของไทยนะ
โอเคทุกคนต้องสอบกันเนาะ
คือหมายความว่าไม่งั้นเขาต้องมี inter license แล้วเขาขับได้
อืม
อืม
อย่างคนแรกเนี่ยคือเฮียเนี่ยขับประจำคือไปนู่นไม่ใช่เฮียฮอหล่อนนะนั่นน่ะคือทำไมรู้ไหม
คือเฮีย ชอบมากเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะถ้าโหถ้าเฮียฮอนไม่น่าเป็นคนนี้
ไป อันนั้นไม่เอาไม่เป็นไรลูกแม่ก็เจอเฮียบ่อยมากนะ อะไรอย่างเงี้ยนะไม่เป็นไรนะ เฮียค่ะ